ออกมาเป็นตัวขนาดนั้นแล้วสายใช่ค่ะเด็กต้องมาร่วมงานะแอลแฟชฟั่นวีเราวนี่ก็มาในเป็นมิวสิกกับวีวอร์สกันนะสิค่ะลุกวันนี้นะลุกวันนี้เป็นไงบ้างลุกวันนี้ก็เป็นลุกอีกแบบหนึ่งที่แบบโตมากก็คือแบบมีการแบบ รวงเอา,าผ้ามาผูกผ้ะมีอะไรี้ยค่ะใช่ก็เป็นแบบลูกของ spring summer ค่ะซึ่งสายไปเราก็ไม่เคยพลาดใช, <c oughs> ใช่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 ใชค่ะแล้วก็ตัวเมลเอมก็เป็นคนที่ชื่นชอบแบรนด์วิวออลอยู่แล้วด้วยค่ะสไตล์ที่เป็นแบบไหนสบ้านที่เราชอบอ่มเมลเอเป็นคนชอบสายอะไรที่มันรู้ซิ้นหนึ่งค่ะซิลูเอยท,ที่มันแบบ สบายๆหลวมๆเน็ตนื้อย่างเช่นกางเกงก็จะเป็นกางเกงที่แบบมีความกองหน่อยขาใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะเซ็กซี่ได้บ้างม่ <c oughs> ต่อเป็นพี่แม่แล้วแฟชัน่นอีกเออก็หนึงนะคะคือเราก็คงจะไม่ได้แบบไปแต่งตัวให้มันดูกระชากวายอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันดูให้มันดูเขาเรียกว่าอะไรดูมีความมัชชูริตี้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะจับมือที่ใส่ได้ ได้ได้ได้เขาไม่ว่าอะไรหรอกค่ะลูกสองขนาดนี้แล้วแล้วก็โอเคเขาก็รัดแต่เราแหละจะมุ่งหวังไม่ร <c oughs> <อ>ักแต่จะหวังไม่ได้รักขาไม่นะคะไม่นะคะ <c oughs> ก็มีแค่แบบบางทีที่มันแบบดูโมรเกินไปนิดนึงเขาก็จะบอกว่าอันนี้มันดูแบบเห็นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ระวังนิดนึงค่ะอะไรนะคะไม่ได้ดูค่ะแค่แบบว่าบอกว่ามันมันตรงนี้มันโปรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาราสุดวันเกิดใช่ใช่ค่ะก็เป็นวันเกิดลูกสาวค่ะแล้วก็เราก็เลยเขาครบสามขวบก็เลยจัดทาบุญบ้านไปด้วยเลยเพราะเหมือนเราย้ายบ้านมาก็ยังไม่ได้ทําบุญเลยก็ร่วมกันไปเลยแล้ว่าทาบุญบ้านกับทําบุญวันเกิดให้ลูกสาวแล้วก็ตอนกลางคืนก็เลยแม่ก็เลยจัดเป็นเหมือน,นใช่เป็นปาร์ตี้เล็ก,ลกๆชวนเพื่อนในวงการที่รักเพื่อนสนิท แล้วก็ครอบครัวที่ที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบสนิทสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยทำมาทำมาอย่งี้ก็สนุกสนานพี่คนอะไรนะลูกสามขวบค่ะใส่มาปีนี้สามสิบสี่แล้วเดี๋ยวจะมาเลูกสาวพัฒนาการคนเล็กใช่ไหมคะมาคินมาคินก็เพิ่งเก้าเดือนไปค่ะพัฒนาการดีก็เขาก็เขาก็คือมองแต่พี่แบบเหมือนมีพี่เป็นไอดอลมากเลยเพราะว่าเขแบบ ดูพี่เพาพี่ทําอะไรแล้วก็จะชอบชอบพี่แค่พี่แบบเล่นอะไรด้วยนิดนะเดียวก็จะห,วหัวเราะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ะคือเขาจะดูเจเจเจขาจะดูเจมารีนเป็นเ,ออเป็นไอดอลช่วยน้องตลอดเลยช่วงมาถึงที่ช่วยตลอดนะเขาก็แบบเหมือนเหมือนคอยช่วยดูอะค่ะอย่างเช่นตอนตอนที่พระมาให้พระมาทําบุญที่บ้านใช่ไหมค <laughs> ะเขก็จะคอยแบบคอยช่วยจับน้องส่วนน้องคลานไปจะไป หาปลาเงี้ยก็จะคอยแบบว่าจับดึงรังเอาไว้อะไรเงี้ยก็ก็มีความเป็นแบบเจ้พอสมควรก็จะแบบคอยน้องแบบนี้ไม่ได้นะน้องอันนี้ไม่ใช่ของเล่นน้องอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบปวนน้องเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอันนี้เราเราดูเราเลียนเรียนเขาบอกเขาอย่างไรเขาแบบเฮ้ยจะดูนับนับน้องนะอะไรอย่างเงี้ยก็โอ เราก็ตั้งแต่แบบตอนคลอดเลยค่ะตั้งแต่ั้งแต่แบบตอนท้องเลยค่ะก็คือแล้วก็บอกเขาตั้งแต่ตอนท้องเลยว่าเนี่ยมีเบบี้อยู่ข้างในอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนน้องคลอดออกมาก็เขาชอบกินช็อกโกแลตใช่ไหมคะแล้วก็เนี่ยเอาโดนัทช็อกโกแลตมาให้เขาบอกว่าน้องฝากมาให้อ,อะไรเงี้ <laughs> ยใช่ใช่ก็เป็นทริคแบบเด็กๆน้อยๆในการที่แบบทําให้ให้คนเป็นพี่เขารู้สึกว่าเขา แบบเหมือนเหมือนมีอะไรผูกพันกับน้องตั้งแต่น้องอยู่ในท้องอะไรอย่างเงี้ยความเงนทสัตย์ายคือแบบว่าสองคนลูกสองคนนี่คือเลิฟกันแน่นอนไม่หยุ่มไม่หยุ่มหัวกันใช่ไหมถ้ามันถ้าก็มันจะมีอยู่มันว่ามันน่าจะต้องมีบ้างอยู่แล้วความแบบธรรมชาติของของแบบเป็นพี่น้องกันอะนะเพราะว่าเราก็ตมมาเราก็มีน้องเราก็จะมีหยุ่มหัวกันบ้างเล็กน้อยเป็นแบบประเพณีของพี่น้องเที่กงัก็มีบ้างมีบ้างบางทีแบบ เขาเล่นอะไรของเขาอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็เห็นพ str ี่เล่เขาก็อยากจะไปคว้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะพี่เขาก็จะแบบไม่ยอมไงก็ต้องค่อยๆเจรจากันไปค่อยๆสอนกันไปค่ะแม่ก็จะพูดไม่ดุก็จะพยายามแบบไม่ดุเลยนะก็คือพูดแบบใช้เหตุผลในการพูดอะไรเงี้ยตอนนี้ชินกับตอนที่แม่สอนหรือยังอะไรนะคะชินหรือยังอ๋อชินแล้วค่ะตอนนี้ก็ตอนนี้ไม่ว่า ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะหมายถึงว่าเราก็ปรับตัวได้เราก็จัดการเวลาได้ว่าพอคนนี้ไปโรงเรียนเราก็มาให้เวลากับคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบเหมือนก็สล,สลับสลับได้ตรงจังหวะแล้วเมื่อ,อไหร่มาผิดเข้าโรงเรียนก็คุณแม่ก็จะก็จะ,จะเหงาแน่เลย <laughs> ใช่โู <ผม S 2> คิดว่าถ้าลูกเข้าโรงเรียนกันหมดแม่นี่แหละน่าจะเหงา <laughs> <ผม S 2> คิดว่าเพราะว่ามันเหมือนกับปกติเวลา ลูกอยู่บ้านมันจะมีเสียงตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะยิ่งตอนเขาปิดเทอมนี่โอ้โหชุนละมุนสุดดิ์รอไปเลยคนที่สามคนที่สามเหรอน่าน่าจะย่างเอาไว้ก่อนรอรอหรือว่ายังน่าคิดว่าคิดว่าน่าจะพอเท่านี้และค่ะก็สักแบบ90%ก็คือพอเท่านี้และค่ะสองคนว่ากำลังดีก็พอพอคนแม่คนอะไรเงี้ยค่ะีมัน สามีก็พอแล้วนะคะเราตกลงกันแล้วว่าพอแล้วตกลงกันแล้วค่ะไม่ได้คนไม่ได้พูดคนเดียวใช่ไหมไม่ได้พูดคนเดียวเราในการตกลงกันแล้วค่ะจริงจริงเราตอนนี้กำลังรับมาในโครงการอะไรอย่างไรตัดเป็นชั้นที่จะถึงใกล้ใกล้จะได้ออกคัมแบ็กเรื่องอ๋อจริงจริงตัวเมย์ไงโมก็พร้อมแล้วค่ะแล้วก็มีมีบท ส่งมาบ้างเป็นภาพยนตร์เป็น,น,เ,ปนเป็นอะไรนะเป็นซีมมิง่งพวกรเงี้ยค่ะใช่ก็แต่ว่ายังไม่ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอบทที่แบบอ่านแล้วแบบคันอยากเล่นอย่างเงี้ยยังไม่รู้สึกแบบอยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็เลยยัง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 รออยู่ถ้าเกิดใครมีบทดีๆก็สามารถนำเสนอได้บทที่รละวันที่ต้องการอื่นอยากเล่นอะไรบอกไม่ได้เลยะว่าเป็นแบบไหนอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องแบบอ,อ,อ่านแบบโดยองค์ประกอบรวมทั้งมดผู้กำกับนักแสดงหรือเป็นแพลตฟอร์มเป็นค่ายที่แบบเรารู้สึกว่ามันมันมันดีมันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เจอยังไม่ยังไม่เจอยังค้นหาอยู่ค้นหาอยู่โอเคนะรอคัมแบ็กนะ,อออนะขอบคุณค่ะต้องมีต้องมีแน่นอนอยู่แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ